ครับผลงานที่ท่านเห็นออกดอกสวยๆก็เป็นเชื้อตัวนี้เลยนะเชื้อที่เราจัดส่งให้กับเพื่อนๆนะเป็นเชื้อซีสหายนะนี่สวยงามแบบนี้ทุกก้อนเลยนะนี่เดิน เส้นใยขาวนวลไม่มีสิ่งอื่นเจือปนนะไม่มีเชื้อราอื่นปะปนก็เป็นเชื้อพร้อมใช้นะวันนี้ก็จัดส่งให้กับเพื่อนๆอย่างเช่นเคยนะนี่ ก็จะเป็นเหนือกลางใต้อีสานนะขอบคุณที่อุดหนุนเชื้อของเรานะ ครับก็ไม่ได้มีเฉพาะเชื้อนะอันนี้เป็นกำจัดไรไล่แมลงนะ อาหารเหลือง แป้งลำ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้เพาะเห็ดฟางนะ กำจัดราชั้นต่ำต่างๆนะ หัวฟุ้งน้ำตัดใยนะ ก็ เป็นหัวที่เราใช้ฟุ้งให้น้ำแล้วก็ตัดใยนะ หรือจะเป็นผ้าใบนะหรือจะเป็นผ้าใบ โรงเรือนเห็ดฟางเราก็มีนะ อันนี้เป็นผ้าใบนะความกว้าง1.80 เมตรความยาวประมาณ43 เมตรนะอันนี้เป็นผ้าใบที่ใช้คุมโรงเรือนเห็ดฟางนะ เดี๋ยวคุมลักษณะไหนเดี๋ยวจะพาไปดูนะ อันนี้เป็นผ้าใบที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะจะเป็นเย็บต่อกันหรือว่าจะเป็นทากาวก็แล้วแต่นะถ้าสั่งจากเราไปนะหรือว่าทางเราก็มีแบบเย็บสำเร็จเลยนะแบบเย็บสำเร็จเลย จะใช้กับโรงเรือนขนาด 4x7 นะเรามีขนาดเดียวนะเป็นขนาด 4x7 นะที่เย็บเป็นผืนใหญ่แล้วก็สามารถนำไปคุมได้เลยแล้วก็เก็บงานแค่หัวท้ายนะคือคุมทั้งหลังเลยแล้วก็มาเก็บงานแค่หัวท้ายเอาก็คือจบนะ เดี๋ยวพาไปดูตะเข็บด้านในนะว่าที่เขาเย็บกันเป็นแบบไหนนะมันสวยงามขนาดไหนนะตะเข็บนะสวยงามนะเย็บเป็นผืนใหญ่เก็บงานหัวท้ายก็ใช้งานได้เลยนะ อันนี้นานแล้วนะผ้าใบนานแล้วนะอันนี้เนี่ย เวลาเย็บก็จะเป็นตะเข็บแบบนี้นะตะเข็บเราก็จะเอาไว้ด้านในนะ ตะเข็บเราจะเอาไว้ด้านใน อันนี้นานมากเลยนะผ้าใบเพราะว่าส่วนใหญ่ เราจะคุมด้วยสแลน2ชั้นพอคุมด้วยสแลน2ชั้นมันก็จะไม่โดนแสงแดดนะมันจะไม่โดนแสงแดดทำให้อายุผ้าใบนานนะอันนี้ก็เป็นเห็ดฟางที่เก็บดอกอยู่ตอนนี้นะนี่ เก็บไปแล้วนะเมื่อเช้านะนี่ก็รอเก็บพรุ่งนี้นะนี่ยังมีดอกสวยๆให้เห็นนะนี่ อันนี้จะต้องเก็บพรุ่งนี้เช้านะ เริ่มใหญ่อีกแล้วนะนี่เริ่มใหญ่อีกแล้วนะ พักนี้ก็ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะก็ยังเหมือนเดิมนะก็ยังเพาะเห็ดฟางทำไร่ขายเชื้อเห็ดก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมที่ทำอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเนี่ยเพราะว่า ส่วนใหญ่อะคลิปที่เราทำเนี่ยเราก็บอกเกือบทุกวิธีแล้วนะมันจะไม่มีวิธีอื่นแล้วนะหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวทำยังไง อะไรประมาณเนี้ยก็คือ ลงไปหมดแล้วทีนี้ก็ไม่ค่อยจะมีคลิปในเรื่องของการเพาะเห็ดลงนะ ส่วนมาก ก็จะลงใน ส่วนมากจะลงใน Facebook นะทุกวันนะเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเห็ดแล้วก็จะมีคลิป สั้นๆลงให้ดูอะไรก็แค่นั้นนะ หรือว่าท่านที่สนใจก็อยากจะไปติดตามก็ไปติดตามใน Facebook ก็โจ้ธีระพงษ์นะอุปกรณ์เพาะเห็ดฟางนะ ในเพจก็โจ้ธีระพงษ์อุปกรณ์เพาะเห็ดฟางเหมือนกันนะก็เป็นชื่อเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นในเพจใน Facebook ก็เป็นชื่อเดียวกันนะ ก็ท่านที่สนใจในเรื่องของเชื้อเห็ดฟางอุปกรณ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งผ้าใบก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นนี่ที่อยู่ที่ทักสอบถามนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ